Storytelling เพราะเรื่องมันน่าเล่า
Phone is now your car key. The in-car display, an extension of your phone screen.
หัวเว่ยจะมาขาย รถยนต์ไฟฟ้าเพราะยอด
Scroll through regularly used functions on widgets.
ขายมือถือตกฮวบ เกิด อะไรขึ้นกับ Huawei ทำไม
Finish your track,
ถึงมีข่าวเกี่ยวโยงกับรถยนต์ไฟฟ้า
make a call, or control your smart home system. One button navigation.
ข่าว Huawei เตรียมบุกธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า หลังธุรกิจโทรศัพท์มือถือได้รับผลกระทบจากสหรัฐคว่ำบาตรดูจะหนาหูขึ้นเรื่อยๆ สำนักข่าวรอยเตอร์เปิดเผยว่า Huawei ยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมจากจีน มีแผนที่จะบุกธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ตัวเอง แถมอาจจะเห็นรถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei ออกจำหน่ายได้ภายในปีนี้ด้วย เหตุผลเพราะดูเหมือนธุรกิจโทรศัพท์มือถือของ Huawei กำลังได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร Canalys บริษัทเก็บสถิติชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขสถิติตลาดสมาร์ทโฟนของจีนแผ่นดินใหญ่ ประจำไตรมาส 4 ของปี 2020 ที่ผ่านมา โดยในไตรมาส 4 ของปี 2020 ทาง Huawei รวมถึง Honor ที่มักจะเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดมือถือจีนมาตลอด กลับส่งออกมือถือไปได้เพียงแค่ 18.8 ล้านเครื่องเท่านั้น น้อยกว่าไตรมาส 3 ถึง 22% ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ อันที่จริงแล้วตัวเลขมือถือส่งออกของ Huawei ที่ลดลงไม่ได้ทำให้ Huawei ตกจากบัลลังก์ของผู้เล่นหลักในตลาดมือถือจีนสักเท่าไหร่นัก แต่เพียงปัญหานี้ถ้าปล่อยยาวอาจจะลำบากได้ เพราะมาตรฐานการคว่ำบาตรของสหรัฐรอบนี้ถือว่าเอาเรื่องพอตัว เพราะ Huawei ไม่สามารถหาอะไหล่ชิ้นส่วนผลิตสมาร์ทโฟนของตัวเองได้ ทั้งชิปเซ็ตคิรินที่ TSMC ไม่สามารถผลิตให้ได้ หรือชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์อื่นๆ ที่ตอนนี้เหมือนจะหายากมากๆ เพราะมาตรการแบน Huawei ห้ามค้าขายกับบริษัทอเมริกันเด็ดขาดนั้น ทำให้หลายบริษัทในอเมริกากลัว แม้ว่าบริษัทของตนจะได้รับใบอนุญาตก็ตาม และนั่นก็ส่งผลยอดขายของ Huawei ลดลง จากการไม่มีสินค้าเพียงพอจะส่งมอบไปยังตลาดต่างๆในโลกได้เหมือนเคย เรื่องนี้แม้ว่าเหลินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้ง Huawei จะเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าตัวเขาเชื่อมั่นว่าบริษัทจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้ และจะไม่ขายธุรกิจโทรศัพท์มือถือออกไป แต่ดูเหมือนมือถือของ Huawei เริ่มเห็นว่ายอดขายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาลดลง ขณะเดียวกันยังต้องจำใจตัดขายแบรนด์ลูกบางแบรนด์ เช่น Honor เพื่อความอยู่รอด ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าออกมาจำหน่าย จึงถือเป็นแนวทางใหม่ในการเอาตัวรอดของยักษ์ใหญ่ ผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมที่ปรากฏเป็นข่าวตามหน้าสื่อขึ้นมา ขณะเดียวกันก็เป็นการจับโอกาสทางธุรกิจใหม่เหมือนที่ทาง Apple และ Xiaomi ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือหันมาวางแผนทำรถยนต์ไฟฟ้ากันทั่วหน้าด้วยเช่นกัน ว่าแต่แผนการในตลาดธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei เป็นอย่างไร จากรายงานของรอยเตอร์ได้เผยว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei จะทำภายใต้แบรนด์ตัวเอง โดยบริษัทยังได้เริ่มออกแบบรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปี 2021 เป็นต้นมา ทั้งนี้ Huawei มีการพูดคุยกับผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศจีนหลายราย เพื่อที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้กับบริษัท เช่น BAIC ฉางอานออโตโมบิล และบริษัทอื่นๆอีก 2-3 ราย เกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในนามของ Huawei ขณะเดียวกันก็อยู่ระหว่างการปรึกษากับบริษัทบูพาร์ค New Energy Technology บริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจากทางการจีนเพื่อผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ แผนการดังกล่าวอาจเป็นการเปลี่ยนทิศทางของบริษัท Huawei หลังอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรของสหรัฐที่ส่งผลให้บริษัทไม่สามารถเข้าถึง supply ในสหรัฐจนต้องขายธุรกิจสมาร์ทโฟนบางส่วนเพื่อพยุงบริษัท อย่างไรก็ตาม อีกมุมจากทาง Huawei ก็ได้ปฏิเสธข่าวลือว่าจะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ของบริษัท โดยระบุว่าแผนในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้านั้นจะไม่ใช่สถานะของผู้ผลิตรถยนต์ แต่บริษัทตั้งเป้าเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของรถยนต์ และมีส่วนในการให้บริษัทผู้ผลิตสร้างรถยนต์ที่ดีกว่าเดิม โดยนายริชาร์ดหยู หัวหน้าธุรกิจผู้บริโภคที่มีส่วนสำคัญในการนำพา Huawei ให้เป็นบริษัทสมาร์ทโฟนใหญ่ระดับโลกนั้น เป็นผู้ที่ออกมาเผยถึงเรื่องดังกล่าว ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ฟังขึ้น เพราะ Huawei นั้นเป็นผู้ผลิตที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าหลายอย่าง โดยเฉพาะกับเทคโนโลยี 5G และจากกรณีที่ถูกทางสหรัฐแบน จนส่งผลกระทบกับธุรกิจโครงข่าย 5G รวมถึงสมาร์ทโฟน ก็ทำให้ Huawei หันมาพัฒนาระบบปฏิบัติการของตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็คือ Harmony OS รวมถึงสร้างระบบ Ecosystem ของตัวเอง ให้ครอบคลุมการใช้งานด้านต่างๆในโลกดิจิทัล และหนึ่งในนั้นก็คือการนำระบบ HiCar ที่จะนำมาต่อยอดใช้ในรถยนต์ ซึ่งรถยนต์รุ่นแรกที่จะได้ใช้งานนั้น มาจาก BYD ผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากประเทศจีนนั่นเอง อย่างไรซะก็คงต้องรอดูต่อไปว่ากระแสข่าวที่รถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei จะออกสู่ตลาดในปีนี้จะเป็นจริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงแค่การวิ่งเข้าไปสู่ตลาดรถยนต์ภายใต้สถานะของผู้ผลิตเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของรถยนต์แบบที่เคยชิมลางมาแล้ว ก็คงต้องมาตามดูกันต่อไป
Storytelling เพราะเรื่องมันน่าเล่า